ในตอนนี้ก็จะคุยกันถึงเรื่องของ นายจ้างทำสัญญาจ้างสองฉบับ ฉบับแรกก็คือทำสัญญาจ้างทดลองงานก็มีกำหนดเวลาหนึ่งร้อยสิบเก้าวันนะครับ และถ้าพนักงานมีผลงานดีทำงานได้เกินกว่ามาตรฐานที่กำหนดหรือทำงานได้ตามมาตรฐานที่กำหนดไว้เนี่ยนะฮะ เมื่อบรรจุงานแล้วก็จะทำสัญญาจ้างฉบับหนึ่งเป็นสัญญาจ้างฉบับจริงว่าอย่างนั้นนะครับ เรามาดูกันนิดนึงว่าถ้าตามกฎหมายแรงงานเนี่ยมันมีผลอะไรยังไงหรือไม่ และการทำแบบเนี้ยมันมีข้อดีข้อเสีย หรือมันมีผลกระทบต่อองค์กรอย่างไรหรือไม่นะครับอย่างที่บอกไปก็คือ ในเรื่องของการรอบรู้กฎหมายแรงงานเนี่ย สิ่งที่ผมต้องการจะแชร์ให้กับท่านทั้งหลาย ได้ นำไปเรียนรู้แล้วนำไป ลงมือทำเนี่ย ก็คือเรื่องของการใช้กฎหมายแรงงานในเชิงการจัดการนะครับและผมเชื่อว่า ท่านทั้งหลายที่ เป็นกลุ่มเป้าหมายของการดู Labor Law Podcast อันเนี้ยก็จะเป็นกลุ่มที่ เป็น เอช อาร์ รวมทั้งคนที่เป็นหัวหน้างานที่ จะต้องมีความรอบรู้เกี่ยวกับเรื่องกฎหมายแรงงานเพื่อให้เข้าใจได้ชัดแล้วนำไปปฏิบัติหรือนำไปบริหารจัดการได้อย่าง มีประสิทธิผลนั่นเองนะฮะ ก่อนอื่นเนี่ย ขอบอกก่อนว่าการทำงานโดยที่ไม่รู้กฎหมายแรงงาน มันเป็นอะไรที่มันดูออกจะเฉยๆไปนิดหนึ่งนะฮะ ผมคิดว่าสารสนเทศมันเยอะ โลกทุกวันนี้เป็นโลกที่ต้องใช้ความรู้ในการทำงาน การที่ เราจะ บริหารจัดการโดยเฉพาะถ้าเราเป็น เอช อาร์ นะครับเราจะไม่รู้เรื่องกฎหมายแรงงานเนี่ยผมว่านั่นไม่น่าจะใช่นะฮะ บางคนก็บอกว่าเอ้ยทำงานด้าน Recruit อ่ะ มันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับกฎหมายแรงงานเพราะนั่นน่ะคงจะต้องเป็นคนที่ทำงานด้านแรงงานสัมพันธ์หรือบุคลากรสัมพันธ์อะไรแบบเนี้ยผมว่าไม่ไม่จำเป็นนะ คนที่ทำงาน เอช อาร์ เนี่ย มันต้องมีความรู้เรื่องกฎหมายแรงงานเป็นพื้นฐานทุกคนนั่นแหละ แต่จะรู้ลึกๆมากน้อยเพียงใดเนี่ยก็อยู่กับแต่ละคน แต่ที่แน่ๆคือกฎหมายแรงงานที่เกี่ยวข้องกับงานในส่วนที่ตัวเองรับผิดชอบเนี่ยผมว่ามีความจำเป็นต้องรู้ มันไม่ได้แตกต่างกับคนที่เป็นหัวหน้างานนะ คนที่เป็นหัวหน้างานก็ต้องรู้ว่าการบริหารจัดการลูกน้องประมาณไหนมันจึง เป็นความผิดพลาดบกพร่องตามกฎหมายนะครับยกตัวอย่างเช่น กฎหมายแรงงานมาตราสิบหกอ่ะบอกไว้ว่าห้ามไม่ให้ นายจ้างห้ามไม่ให้หัวหน้างานไม่ให้ผู้ตรวจงานผู้ควบคุมงานเนี่ย ทำการล่วงละเมิดทางเพศลูกน้อง ไอ้คันหัวหน้า สมมติหัวหน้างานนะ จะไปล่วงละเมิดทางเพศกับลูกน้องเลยบอกว่าเอ้ย ผมไม่รู้กฎหมายแรงงานว่ามีเรื่องแบบเนี้ยอย่าลืมหลักกฎหมายอันนึงนะคือคนจะบอกว่าตัวเองไม่รู้กฎหมายไม่ได้ เพราะกฎหมายอ่ะ ถึงเราจะไม่รู้จริงๆนะ เพราะเราไม่รู้ว่าเขาแก้เราเขาบัญญัติกฎหมายไว้ว่าอะไรยังไงเนี่ยแต่ถ้ากฎหมายประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วเนี่ย หรือว่าจดหมายเหตุของประเทศไทยแล้วเนี่ยนะ คนก็จะอ้างว่าตัวเองไม่รู้กฎหมายไม่ได้จะอยู่หลังป่าหลังเขา เมื่อทำผิดก็ต้องถูกลงโทษตามกฎหมายนั่นเองนะฮะ อันนี้เช่นเดียวกันกลับมาสู่ประเด็นที่ อยากจะคุยให้ฟังในวันนี้นะครับ บอกไว้ก่อนว่า กฎหมายแรงงานเนี่ย มันไม่มี บทบัญญัติที่บอกว่า นายจ้างกับลูกจ้างจะทำสัญญาทดลองงานกันจะต้อง ทำให้ได้ภายในกี่วันกี่วันนะครับ จะหนึ่งร้อยยี่สิบวันจะหนึ่งร้อยสิบเก้าวันจะเก้าสิบวันและอย่างหลายๆองค์กรที่ผม มีประสบการณ์มาเนี่ยหรือเป็นที่ปรึกษาเนี่ยก็จะทดลองงานพนักงานอยู่เก้าสิบวัน บางองค์กรที่เป็นองค์กรภาครัฐรัฐวิสาหกิจก็ทดลองงานกันยาวเลยก็ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะครับ ก็ไม่มีปัญหาครับอาตัดเรื่องรัฐวิสาหกิจออกไปตัดเรื่ององค์กรภาครัฐออกไปเพราะว่า เป็นองค์กรที่เขาสามารถบริหารจัดการโดยกฎหมายของตัวเองได้อยู่แล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นกฎหมายที่ตัวเองบังคับใช้เนี่ยมันก็ จะต้องไม่ขัดในหลักการในสาระสำคัญกับกฎหมายแรงงานเช่นเดียวกันนะฮะ เมื่อไม่มีเรื่องของการกำหนดเวลาทดลองงานเนี่ย จะทดลองงานกันยาวนานแค่ไหนได้ ทั้งนั้นไม่มีประเด็นอะไร เพียงแต่ว่าเมื่อ ลูกจ้างทำงานมา ตั้งแต่หนึ่งร้อยยี่สิบวันเป็นต้นไป ฟังให้ดีนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบวันเป็นต้นไปและ องค์กรหรือบริษัทเลิกจ้างลูกจ้างออกไปโดยที่ลูกจ้างไม่มีความผิด พูดง่ายๆคือไม่ได้ทำการเลิกจ้างโดยไม่จ่ายเงินชดเชยออกไปอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะฮะ มันก็มีผลอย่างหนึ่งที่ทำให้ลูกจ้าง มีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชยตามกฎหมาย ค่าชดเชยที่ว่าเนี่ย ถ้าทำงานไม่เกินหนึ่งปีแต่ตั้งแต่หนึ่งร้อยยี่สิบวันเป็นต้นไปเนี่ย ค่าชดเชยก็คือสามสิบวันพูดง่ายๆก็คือเอาค่าแรงหารสามสิบให้เป็นรายวันก็คูณสามสิบเข้าไปมันอาจจะไม่ใช่เงินเดือนหนึ่งเดือนเป๊ะเลยนะฮะ ฟังให้ดีนะฮะมันอาจจะไม่ใช่เงินเดือนหนึ่งเดือนเป๊ะเลยแต่คิดที่สามสิบวันโดยทั่วๆไปเนี่ยถ้าเป็นพนักงานรายเดือนมันก็คือหนึ่งเดือนนั่นแหละเพราะว่าพนักงานรายเดือนก็คือจ้างเหมาทั้งเดือนถูกต้องไหมครับมันก็คือจ้างที่สามสิบวันนั่นเอง และนี่ก็เป็นเหตุผลอันนึงที่ทำให้ องค์กรโดยทั่วๆไปเนี่ยเขาก็ทดลองงานพนักงานอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสิบเก้าวันเพราะว่าเมื่อไม่ผ่านทดลองงานที่หนึ่งร้อยสิบเก้าวันก็เลิกจ้างออกไปโดยไม่ต้องจ่ายค่าชดเชย ไอ้การเลิกจ้างโดยไม่จ่ายค่าชดเชยไม่มีปัญหาหรอกครับ แต่ว่า สิ่งที่นายจ้างจะต้องทำ และ เอช อาร์ กับหัวหน้างานจะต้องเป๊ะ คือจะต้องเข้าใจให้ชัดเจนในเรื่องนี้ก็คือ จะต้องบอกกล่าวล่วงหน้ากับลูกจ้างให้ถูกต้องตามกฎหมายด้วย กฎหมายกำหนดไว้ว่านายจ้างจะต้องบอกกล่าวล่วงหน้า เมื่อจะเลิกจ้างลูกจ้างเนี่ยไม่น้อยกว่าหนึ่งงวดการจ่ายค่าจ้างสมมติว่าหนึ่งงวดการจ่ายค่าจ้างเนี่ย มันทุกวันที่สามสิบ แล้วปรากฏว่า พนักงานเนี่ยก็จะไม่ผ่านทดลองงานวันที่สามสิบเมษายนอ่ะยกตัวอย่างกันแล้วกันนะครับสามสิบเมษายนพอดีพอดีบอกตั้งแต่วันที่สามสิบมีนา ว่าไม่ผ่านทดลองงานให้มีผลวันที่สามสิบเมษายนคือวันสุดท้ายคือวันทำงานน่ะ นะครับก็ตามนั้นครับ ก็ถือว่าไม่ผ่านทดลองงานแล้วก็มีการบอกกล่าวล่วงหน้าให้ ลูกจ้างรู้โดยชอบด้วยกฎหมาย ทำไมต้องบอกกล่าวล่วงหน้าอ้าวเขาจะได้มีเวลาไปหางานเนี่ยเขาจะได้รู้ตัวล่วงหน้าว่าเอ้ยคุณไม่สามารถทำงานให้กับองค์กรได้ตามมาตรฐานตามเป้าหมายงานที่กำหนด คุณก็ไปหางานใหม่ก็แล้วกัน แล้วในระหว่างเดือนสุดท้ายที่เขาทำงานเนี่ยคือเดือนเมษาตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบเมษาพอลูกจ้างรู้แล้วว่าตัวเองจะไม่ผ่านทดลองงานเนี่ยนะครับ ถามว่า ในความเป็นจริงอ่ะเขายังมีใจทำงานอยู่ไหม ท่านลองคิดดูในมุมมองที่ท่านเป็นผู้บังคับบัญชาหรือเป็น เอช อาร์ เป็นคนทำงานคนหนึ่งอ่ะ ท่านคิดว่าพนักงานจะยังมีใจทำงานกับเราอยู่ไหมอ่ะมันก็ไม่มีใจอยู่แล้วถูกต้องไหมครับเพราะอะไรฮะ เพราะมันกังวลว่า อีกไม่กี่วันเนี่ยเมื่อรับเงินเดือนวันที่สามสิบแล้วเนี่ย ก็จะไม่ได้ทำงานที่องค์กรนี้ต่อไปก็ต้องขวานขวายหางานใหม่แล้วถูกต้องปะ ก็ต้องพยายามที่จะกระเสือกกระสนไปดูแล้วว่าเออจะไปสมัครงานอะไรยังไงบ้าง อย่างนั้นโดยทั่วๆไป องค์กรที่เขามีมนุษยธรรมนิดหนึ่งนะครับกับการที่จะบริหารจัดการ เรื่องแรงงานเนี่ย พนักงาน ที่บอกแล้วว่าไม่ผ่านทดลองงาน จะครบกำหนดวันที่สามสิบเนี่ยจะลากิจ หรือจะขออนุญาตกลับก่อนเวลาเพื่อไปสัมภาษณ์งานเพื่อไปหางาน นายจ้างก็ไม่ค่อยมีประเด็นอะไรหรอกครับเพราะเดือนสุดท้ายที่ลูกจ้างทำงานเนี่ยเราจะไม่ได้อะไรจากเขาอยู่แล้วเพราะใจไม่อยู่กับเราอยู่แล้วถูกต้องไหมครับ เอาเอาเข้าจริงๆแล้วนะที่ไม่ผ่านทดลองงานเนี่ยก็เพราะเราก็ไม่อยากให้ทำงานอยู่แล้วถูกต้องไหมครับ ดังนั้นแล้วเนี่ย วินวินกันทั้งสองฝ่ายนะครับ นายจ้างพอจะช่วยเหลืออะไรลูกจ้างบ้าง ได้บ้างนะฮะก็ เอื้อกันแบบนี้น่าจะโอเคมากกว่ามันก็เป็นภาพลักษณ์ที่ดีของนายจ้างเนาะ ลูกจ้างพอไปได้งานใหม่ก็จะได้รู้ว่าเออ มันไม่เหมาะกับเราจริงๆแล้วนายจ้างเขาก็ยังช่วยเหลือโดยจ่ายเงินเดือนเดือนสุดท้ายให้ในขณะที่เดือนสุดท้ายก็ไปหางาน แต่ก็เข้ามาทำงานนั่นแหละเข้ามาส่งมอบงานเข้ามาเคลียร์งานให้มันครบถ้วนเรียบร้อยตามปกตินะครับแต่ถ้านายจ้างเนี่ยบอกกล่าวล่วงหน้าไม่ครบหนึ่งงวดการจ่าย มันก็จะมีผลอยู่อย่างหนึ่งว่านายจ้างก็ต้องแบกรับภาระเงินเดือนหรือค่าจ้างลูกจ้างไปอีกสามสิบวันนะครับอายกตัวอย่างนะครับ จะครบทดลองงานหนึ่งร้อยสิบเก้าวันในวันที่สามสิบเมษายนสองพันห้าร้อยสิบสี่ ยกตัวอย่างแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ แต่ปรากฏว่า ผลการประเมินมันล่าช้า หน่วยงานก็ซึ่งเป็นต้นสังกัดเนี่ยก็ส่งผลการประเมินมาให้ เอช อาร์ ล่าช้าแต่ก็ไปบอกพนักงานว่าไม่ผ่านทดลองงานเนี่ย เอาซะวันที่สิบหกเมษายนก็คือกลับมาจากสงกรานต์ปุ๊บฉลองสงกรานต์ปุ๊บกลับมาได้ยินข่าวดีเลยคือไม่ผ่านทดลองงานโอเคนะครับ ลองนับดูไปมันครบหนึ่งงวดการจ่ายไหมถ้าหนึ่งงวดการจ่ายมันจ่ายเดือนละหนึ่งครั้ง คือจ่ายทุกวันที่สามสิบของเดือนน่ะ มันก็ไม่ครบถูกต้องไหมครับเพราะมันได้แค่สิบสี่หรือสิบห้าวันเอง ดังนั้นแล้วเนี่ยมันก็มีผลผูกพันนายจ้างอยู่อย่างหนึ่งตามกฎหมายว่านายจ้างจะต้องจ่ายค่าจ้างอีก หนึ่งงวดการจ่ายก็คืออีกสามสิบวันทำงานนั่นเอง เพื่อให้มันเป็นไปตามกฎหมาย โอเคไหมครับ เพราะนายจ้างไม่ได้บอกกล่าวล่วงหน้าให้ครบหนึ่งงวดการจ่ายค่าจ้าง คราวนี้ถ้าหนึ่งงวดการจ่ายค่าจ้างมันสั้น คือมันแค่ทุกๆสิบห้าวันนะครับ แล้วก็บอกกล่าวภายในสิบห้าวันก็ได้ ดังนั้น คนที่เป็น เอช อาร์ กับหัวหน้างานก็คงจะต้องเตรียมความพร้อมกันให้ดีสักนิดนึงนะครับ ว่าจะกำหนดเวลาในการบอกกล่าวล่วงหน้ากันเมื่อใด โดยปกติทาง เอช อาร์ เขาก็ทำปฏิทินไว้เลย ว่าพนักงานคนเนี้ยเข้ามาทำงานวันเนี้ย จะต้องบอกกล่าวภายในช่วงเวลาประมาณเนี้ย เพื่อให้มันมีผลที่ถูกต้องครบถ้วนตามกฎหมาย ไม่งั้นก็จะมีประเด็นเรื่องของการเลิกจ้างโดยจ่ายค่าจ้าง สมัยก่อนเราเรียกสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้านะครับ โดยจ่ายค่าบอกกล่าวล่วงหน้าที่ไม่ครบถ้วนตามกฎหมาย ก็มีปัญหาอีกนะฮะ คราวนี้ ในประเด็นต่อไปที่คงจะต้องมาคุยกันเลยก็คือว่า แล้วไอ้สัญญาจ้างที่ประมาณว่าทำสัญญาจ้างทดลองงานก่อน ถ้าสัญญาจ้าง ถ้าพนักงานไม่ผ่านทดลองงานตามสัญญาจ้างเนี่ย ก็สัญญาจ้างทดลองงานก็มีผลอันเป็นอันสิ้นสุดไปนะครับ แต่ถ้ามาผ่านทดลองงานเนี่ย ก็จะมาทำสัญญาจ้างฉบับใหม่ เรียกว่าสัญญาจ้างฉบับบรรจุ หรือสัญญาจ้างฉบับจริงเนี่ย แล้วก็นับอายุงานตั้งแต่สัญญาจ้างฉบับใหม่ ระบุไว้เป็นวันแรกของการจ้างงาน โอเคไหมครับ ไอ้แบบเนี้ย ผมว่า เอช อาร์ ไม่รู้กฎหมาย มัน มันไม่ มันไม่ได้เลยนะ มัน มันไม่เหมาะสม มันไม่ถูกต้องเลยอะนะครับ ถามว่าทำไมจึงต้องพูดแบบนี้ครับ คือกฎหมายแรงงานมาตรา สิบเจ็ด เนี่ย เขาบอกไว้อยู่ชัดเจนว่า สัญญาจ้างทดลองงานเนี่ย เป็นสัญญาจ้างแบบไม่มีกำหนดเวลา ไอ้สัญญาจ้างแบบไม่มีกำหนดเวลามันหมายถึงอะไรฮะ คือสัญญาจ้างแบบ แบบไม่สามารถที่จะกำหนดเวลาเริ่มต้นสิ้นสุดได้อะ การทดลองงานเนี่ย ถ้ากำหนดไว้มันก็ผิดกับกฎหมายแรงงานเนี่ย มันบังคับใช้ไม่ได้อยู่แล้ว เพราะกฎหมายใดข้อข้อบังคับการทำงานใดขององค์กรก็แล้วแต่ระเบียบปฏิบัติใดก็แล้วแต่ ที่มันขัดกับกฎหมายแรงงานเนี่ย มันบังคับใช้ไม่ได้อยู่แล้ว มันมีผลเป็นโมฆะตามกฎหมาย ดังนั้นแล้วเนี่ย ไอ้สัญญาจ้าง ไอ้ฉบับแรกหรือสัญญาจ้างทดลองงานเนี่ย มันจึงเป็นสัญญาจ้างแบบไม่มีกำหนดเวลาอยู่แล้ว เมื่อไม่มีกำหนดเวลาเนี่ย ถึงแม้จะมาทำสัญญาจ้างฉบับใหม่ มันก็ต้องนับอายุงานต่อเนื่อง จะมานับอายุอายุงาน จะมานับอายุงานของพนักงานเนี่ย เริ่มต้นวันที่หนึ่ง จากสัญญาจ้างฉบับที่สองฉบับจริงที่ว่าเนี่ยมันมีผลมันทำไม่ได้หรอกฮะ ไอ้แบบเนี้ยมันผิดกฎหมายเห็นเห็นนะครับ แล้วมันก็ส่อเจตนาที่ไม่สุจริตของนายจ้างด้วย คราวนี้จะถามว่าเจ้าขององค์กรผู้บริหารระดับสูง ซึ่งเขาก็สนใจในการหาเงินหาทองเข้ามาเลี้ยงดูปูเสือลูกน้องเขาสร้างความร่ำรวยกับเขาเนี่ยบางทีเขาก็ไม่รู้ เพราะ เอช อาร์ เองเนี่ยก็เป็น เอช อาร์ มือใหม่ ก็ไม่ได้รู้ก็ไม่ได้ให้คำแนะนำเรื่องแบบนี้จริงๆกับคนที่เป็นเจ้าของเป็นเฒ่าแก่ ผู้ประกอบการธุรกิจเนี่ยนะฮะ มันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่จำเป็นสักนิดหนึ่งนะครับ ย้ำว่า เอช อาร์ ไม่ว่าจะองค์กรใดก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะทำงานในหน่วยงานใด หมายถึงแผนกใดของทาง เอช อาร์ ไม่ว่าจะเป็น เอช อาร์ ดี เอช อาร์ เอ็ม หรือว่าทำงาน โอ ดี ก็แล้วแต่ เรื่องกฎหมายแรงงานเนี่ยมันจำเป็นต้องรู้ แต่ไม่ใช่ เอช อาร์ ฝ่ายเดียวที่ต้องรู้นะ ผมว่าคนที่เป็นหัวหน้างานก็ต้องรู้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ฝากเรื่องนี้ไว้นะครับ จะได้ปฏิบัติไม่ขัดกับกฎหมายแรงงานครับ